สวัสดีครับ คลิปนี้พาชมการสร้างโรงเรือนขนาดใหญ่ที่ติดตั้งระบบ EVAP ด้วยนะครับ อันนี้เป็นโรงเรือนทรงโค้งนะครับ เราจะติดตั้งแผ่น EVAP เนี่ยฮะที่เห็นเนี่ยนะครับ แผ่น EVAP นี่ก็มีหลายแบบหลายอย่างนะครับ มีทั้งรูเล็กรูกลางรูใหญ่ แต่ละโรงเรือนก็ต้องใช้ขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับ ขนาดที่เลือกแผ่น EVAP มาใช้ก็จะขึ้นกับพัดลมที่เราติดตั้งด้วยนะครับ ติดตั้งมากติดตั้งน้อยก็ต้องเลือกขนาดรูให้ถูก จุดที่เราจะติดตั้งตัวแผ่น cooling plate นะครับ อย่างโรงเรือนนี้พิเศษหน่อยก็คือว่าเราไม่ได้ติด ขนานกับทางโรงเรือนนะครับ เราทำยื่นออกมาด้านนอกเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาอยากจะวางถังน้ำแล้วก็อุปกรณ์ในการปลูกเอาไว้ข้างในด้านหลังด้วยนะครับ นี่ก็เป็นจุดที่เราวางแผนเอาไว้ว่าเราจะติด cooling plate นะครับ ทุกโรงเป็นเหมือนกันหมดนะฮะ เราก็ทำโครงยื่นออกมา อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยแต่ไม่เยอะนะครับ เนี่ยเราก็จะทำการติด cooling plate บริเวณตรงนี้เลยนะครับ เหมือนกับว่าเป็นที่สำหรับ maintenance ด้วยนะครับ สำหรับโรงเรือนนี้ก็ปูพื้นด้วย เทคอนกรีตด้วยนะครับ อันนี้เราก็คิดเป็นตารางเมตร ที่เห็นโครงสร้างเนี่ยทรงกลมเนี่ยมีผลมากนะครับ เวลาเราออกแบบนะครับ ต้องระวังนะครับ เนื่องจากพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ เวลาฝนตก น้ำฝนจะทำให้โรงเรือนเขาหนักนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้ โรงเรือนนั้นพังหักกลางบ้างถล่มลงมาบ้าง อันนี้ก็คือไอการออกแบบทรงโค้งเนี่ยแหละครับ ถ้าออกแบบทรงโค้งแล้วน้ำไหลไม่เร็วหรือไม่โค้งไม่เพียงพอนะครับ ก็จะเกิดปัญหานี้ได้นะครับ ในหลาย ๆ โรงเรือน ประการที่ 2 ก็คือการมุงผ้าพลาสติกเนี่ยก็จะยากด้วยนะครับ มันก็จะทำให้มีผลต่อการรับน้ำหนักของโรงเรือนมากเลยทีเดียว ทรงโค้งเนี่ยต้องดูดีๆครับบาง มันมีจุดอ่อนหรือมันมีจุดข้อที่ต้องแก้ไขเรื่องตรงนี้เหมือนกันนะครับ พัดลมที่ใช้นะครับ อันนี้เราเป็นพัดลมแบบมอเตอร์กันน้ำฝนนะครับ ใช้พัดลมอุตสาหกรรมทั่วๆไปไม่ได้นะครับ เราจะจำเป็นจะต้องใช้ให้มันถูกประเภท <laughs> ครับ อันนี้ก็ติดโรงเรือนขนาดใหญ่ สำหรับระบบ EVAP ที่เห็นในโรงเรือนนี้นะครับ ตารางเมตรละอยู่ประมาณ 1,200 บาทนะครับ 1,000 ถึง 1,200 บาทนะครับ โดยประมาณ ค่าใช้จ่ายสำหรับตัว EVAP อย่างเดียวนะครับ เป็นระบบ EVAP เดี๋ยวมีพัดลมมีแผ่น cooling plate นะครับ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้ว สำหรับท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบ EVAP การสร้างโรงเรือนก็สอบถามเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ครับ สวัสดีครับ